พามาชมครับผม คาเฟ่ลับๆในปากช่องครับ ช่วงนี้ต้อนรับงานเทศกาลวันคริสต์มาสครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ช่วงนี้กำลังจัดร้านใหม่ครับ สวัสดีครับผม อีฟ ใครเนาะ เขียวปั่นครับชาเขียวปั่น Can I get some green tea? <laughs> อันนี้บาร์เทนเดอร์ของเราชื่อน้องอีฟครับผม <laughs> อีฟเพิ่งเรียนจบเลยนะ เฟชชี่เฟชชี่ ชาเขียวปั่นครับ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลวันคริสต์มาสครับ ครับผม ได้หมดเลยครับ ช่วงนี้เทศกาล เป็นไงบ้าง ทำงานครับ เป็นกาแฟสดครับผมที่นี่ แบรนด์ของบอนคาเฟ่ครับ ช่วงนี้เป็นเทศกาลวันคริสต์มาสครับ คริสต์มาส Merry Christmas ถ้าภาษาสเปนเขาจะเรียกว่า Feliz Navidad น้องอีฟงง Feliz Navidad ก็บรรยากาศโดยรวมครับผมที่นี่ All visitors must be approved by the cat คนที่เข้ามาเยี่ยมที่นี่ครับต้องยอมรับแมวครับ <laughs> ต้องรักแมว มีลูกค้าบางท่านแซว พี่พี่ระวังแมวพี่หายนะ คลิปนี้ว่าจะลองอัปโหลดใน YouTube ครับ เพราะว่า 678 คาเฟ่ garage ยังไม่ค่อยมีใครรีวิวครับ เป็นวิดีโอยาวๆผม ขออนุญาตเข้าในครับผม พามาดูน้องอีฟครับ ชาเขียวปั่นครับ น้องอีฟจากราชภัฏนครราชสีมา ด้านบนก็เป็นสไตล์อะไรบ้างแหลมดัง มีหลายอย่าง ของเขาเก็บ มีตะเกียงเจ้าพายุเลยครับ ช่วงนี้มา <coughs> โรงเรียนจะเลิกแล้วครับ ปกติก็ยังมีนักเรียนนักศึกษาเข้ามา <coughs> เรียนมาสอบออนไลน์มาอะไรบ้างครับ เป็นที่ของพี่ๆทางตำรวจทางทหารแวะเข้ามาเยี่ยมครับ เป็นร้านเล็กๆน่ารักน่ารักในมุมครับ อนาคตก็จะขยับขยาย มีชีสเค้กหน้าไหม้ เป็นคลิปวิดีโอยาวๆครับ ชาเขียวปั่น สำหรับคนที่ไม่ทานกาแฟครับแวะมากินแวะมาดื่มชาเขียวได้ครับ ร้านเล็กๆน่ารักน่ารัก แอร์เย็นเพลงเพราะครับ มีบราวนี่อัลมอนด์ คลอฟเฟอร์คาราเมล ก็เป็นราคารับได้ครับในโซนนี้ครับ 40 50 60 65ถ้าข้ามฝั่งไปเขาใหญ่แน่นอนครับ 70 90 130 160ครับ <laughs> ลาเต้มะพร้าว ที่นี่ฟรี Wi-Fi ผม หลายๆมุมด้านนอกสำหรับ คนสูบบุหรี่ครับ เขาจะสูบด้านนอกกันครับ ลมค่อนข้างดีครับช่วงนี้ Merry Christmas อ๋อ14อันนี้คือชาเขียวมัทฉะปั่น
อันนี้เป็นชาเขียวปั่น
อ๋อชาเขียวปั่นโอเคโอเค ได้หมดครับ ชาเขียวปั่น อีฟ ฝากเสียบหลอดให้หน่อย <laughs> ใครเข้ามาสั่งบริการได้นะครับ ให้ นี่น้องอีฟครับอีฟเป็นบาร์เทนเดอร์ครับ ทำงานที่ได้กี่วันได้กี่เดือนแล้วครับ
ประมาณ ห้า
5 เดือนพอดีมือขวาผมติด ถือโทรศัพท์อยู่ครับก็เลย <laughs> โอเคขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไปลง YouTube <laughs> ต้องลองดู โตเกียว เนยกรอบ เป็นของจับต้องได้ครับที่นี่ มาดูบรรยากาศรอบนอกครับ สำหรับใครที่ต้องการนั่งด้านนอกครับ มีหลายๆมุมให้เลือกถ่ายรูปให้นั่งพักผ่อน ผมเคยเอาคลิป YouTube ลง YouTube แล้วครับ รอบหนึ่งเกี่ยวกับ 678 แต่มันติดเพลงลิขสิทธิ์ก็เลยต้องลบเพลงออก ลบคลิปออกครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ